เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา พันเอก คณธัช ชนะการ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 1 ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ มณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อแนะนำผู้บังคับบัญชา ประดับเครื่องหมายผู้ช่วยครูฝึกทหารใหม่ มอบธงประจำหน่วยฝึก สร้างความภาคภูมิใจ สร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารใหม่ สำหรับหน่วยฝึกทหารใหม่ มณฑลทหารบกที่ 23 รับรายงานตัวทหารกองประจำการ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 1 เข้ารับการฝึกเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2563 จำนวน 165 นาย ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวน 125 นาย และจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 40 นาย โดยเป็นผู้ร้องขอเข้ากองประจำการถึง 155 นาย จับสลาก 9 นาย และคนหลีกเลี่ยงขัดขืนจำนวน 1 นาย ในการนี้รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้กล่าวให้โอวาทและเน้นย้ำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้ทำการฝึกตามหลักสูตรแบบธรรมเนียมทหาร และปฏิบัติตามสั่งการของผู้บัญชาการทหารบกอย่างเคร่งครัด โดยผู้ฝึกทหารใหม่และครูฝึกทหารใหม่ จะต้องดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิด จะต้องกินอยู่หลับนอนร่วมกับทหารใหม่ ตลอดห้วงหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ พร้อมทั้งได้เน้นย้ำให้ดูแลทหารใหม่ทั้งในด้านที่พักอาศัย ห้องน้ำ โรงประกอบเลี้ยง การประกอบอาหาร และชีวิตความเป็นอยู่ในทุกๆด้าน เปรียบเสมือนหนึ่งว่าเป็นญาติคนสำคัญของครอบครัว ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน
แผ่นดินที่รักของเรา